สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับช่อง ปุนกันนะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมา ลงหายนะบุกนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมขอเช็คว่าโปรแกรมอัดผมได้ทำยังโอเคครับโปรแกรมอัดของผมก็ทำงานไปที่เรียบร้อยนะครับผม ผมก็จะขอกดไปที่สำรวจไปเลยจ้ะ วันนี้เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผม อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี และหน้าจอทำไมมันค้างกูเนี่ย นี่เลยหายนะบุก วิ่งไปหาหายนะบุก ไป กดไปที่หายนะบุกเลย กดตั้งทีมท้าสู้ ก็กดเข้าไปเลย อ้าว นี่เข้าร่วมทีมไหนไม่ได้เลย ก็กดนี่เลยเข้าโดยเร็ว เมื่อเข้าโดยเร็วเราก็ต้องเช็คทุกสาย ตอนนี้เหมือนจะขาดสายสีม่วง ขาดสายสีม่วงกับสีฟ้า ก็จัดมาเลยสี ฟ้ากับสี ม่วง เท่านี้เหรอ เรียบร้อย เราได้ สีฟ้ากับสีม่วงไปที่เรียบร้อยแล้ว ไปเลย นี่ไงเราได้ปลดคอนะครับทุกคน ถ้าคนที่เขาเล่นทำงานเขาก็จะทำกันอย่างนี้ครับผม เอาละทีมข้าน่ะเอาไว้ข้างหน้าเลยเพราะว่ามันก็น่าจะเป็น ทำอะไรไม่ได้เลย กดเริ่มไปสิ ก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ฝนก็กำลังตกอยู่นะครับผม ผมก็จะพยายามที่จะตะโกนให้ดังที่สุดนะครับ เริ่มเกม หมู หรือว่าภูตันตวัดหนึ่งทีทีมผมก็แตกหมดแล้ว เพราะฉะนั้นกด auto ไปเลย แต่วันนี้นี่กาซาไนแน่นอน ตีทำไม โกลเด้นบอลอันติดติดบทไข่ยีไป เมื่อเริ่ม turn ถัดไปเขาก็ทืบหน้ามา เรียบร้อย อื้อคือ โกลเด้นบอลเหมือนจะเป็นตัวที่ damage สูงมากที่สุดณจุดๆนี้แล้ว จังหวะนี้ โกลเด้นบอลตีธรรมดา บีคิงไล่ตบ และเขาพิมพ์มาว่ารุมตีบอส ก็เรียบร้อย แล้วเรามาดูของที่ฉันได้ status ป้องกัน จู้ป้องกัน HP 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 โจมตีความเร็ว ถือว่าใช้ได้ และเมื่อเราสู้เสร็จแล้ว ฉันจะขออัปเดตพลังของฉันหน่อย เดินมาเต็บเต็บตึบ ฉันจะกดที่อันดับแล้วนะ จากเมื่อวาน 1,500 กว่าๆงั้นหรือ อะจู้เข้ามาใหม่ 1,449 และอันดับตึงตอนนี้ก็ยังเป็นคนเดิม บอกเลยว่าผมสู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว แต่ผมว่าอันดับ 2 ก็โหดเอาเรื่อง อันดับ 3 ก็ใช่ย่อย แต่ผมว่าอันดับ 1 และ 2 อาจจะเก่งกว่าอันดับ 3 อันดับ 3 จะใช้เป็นคอเจนอนนะครับผม ส่วนอันดับ 1 กับ 2 น่าจะใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับ ผ่านด่านของฉันตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ 2030 ตัวละครสุดเก่งก็ 1400 เป็น tank top master ของฉันเอง กิลด์ของฉันอยู่อันดับที่ 18 ฉันได้ทำการเปลี่ยนกิลด์เป็นที่เรียบร้อย โอเคละ ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ต้องกดไลค์ แต่ถ้าใครชอบก็ต้องกด Subscribe สวัสดีครับผม